ပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ၶဝ်ႈမႃးဝႃႈလႆႈ หกสิบแปด พรรษา เดือนสิบสองคืนหาค่ำ ปีกาบสีจุลศักราชว่าได้ปันสามร้อยแปดสิบหกโต ปีคริสต์ วันที่เจ็ดเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็เฮาที่ได้มาซับแรง อ่าลาย หนังอนัตตาวิปัสสนากรรมฐาน ในภาคปฏิบัติ เวลาข้าวยาม หนึ่งโมงต่อถึงสามโมง ในวันที่เจ็ดในวันนี้ เป็น ปางตรา ออกกำทวนสิบสอง ที่วัดอนัตตาวิปัสสนากรรมฐาน หนองเขียวเอิงวันล้อม ดอยสะทงเวียงตะขี้เล็ก นี่มันเป็นภาคปฏิบัตินี่แหละครับก็ที่ได้มา พังธรรมเทศนา ในการอันเฮาที่ได้เฮ็ดสือที่หมอไว้วางใจ นี่ก็ แต่ว่าเป็นเป็นภาคปฏิบัตินี่เลยเฮาก็ที่ได้มาอธิบาย พังธรรม พอธรรมเทศนา โดยอนัตตาวิปัสสนา เพราะฉะนั้น มันต่างเฮา ไป ได้ทอมตัวนั้นก็ มันต่างสุดนั่นนี่ก็คือเฮานั่งขากายกุด ขาขวาทับต่างขาซ้ายก็ได้ใส่ก็ขาซ้ายทับต่างขาขวาก็ได้มือสองขอนต่างตักเฮา ตัวอย่างนี้ก็ไหวตัวเฮาซื่อๆ อย่าไปเข่งป้อนอย่าไปยานป้อน พอเฮาเข่งป้อนตีนี่ก็มันสั่งให้เฮากันสัน พอเฮาย้อนเฮายานป้อนตีนี่มันสั่งให้เฮารับเงาเฮานอน เป็นที่นามิตาไข่รับไข่นอนแปด เออจังว่า เบาเคียงป้อนตีแล้วก็ ยานป้อนตี อันนี้กับกาย โดยการไว้วางตัววางใจเอา พอเขียงยานก่อห้องว่าเป็นเส้นทางสายกลางเอาปัญญานำหน้า เพราะอย่างนี้ก็คือเฮารับหูเนอ เปิดหูญาณปัญญา รับตาเนอเปิดตาญาณปัญญาพิจารณาเจนจาตัว เอออันไหนที่อันมัน พอเกิดขึ้นเป็นมานั่นนี่ก็คือเฮาปอมาวางเป็นอนัตตา อนัตตาก็ได้อนัตตาเนี่ยก็ได้ เอ่ออนัตตาอนัตตานี่ปองว่ามันใจเฮา มันใจของเฮาเนี่ยเปิดมันก็มี เอ่อเข้านั่นก็มีอันเฮานี่ก็มันมี โตเก้านี่ก็มันมีเต เนี่ยอนัตตาเนี่ยปองว่าสิ่งนี้ เอออยากแต่ว่าเฮาใครปองใจซื้อก่อนไรเฮาไปคุกใจอะไรอันไหนติดจับกับอันไหนนี่ก็คือเฮาภาวะอันนั้นเออก้อยกาเหมือนตั้งเออเฮาย้ำไปหันเจ็บเตอย้ำไปหันทุกขาเตอก็ย้ำไปปองใจเหนืออนัตตาเตอนั้นก็คือเฮาตัวดีลมถอยใจเข้าออกอันตั้งหายใจเข้ายาวๆแล้วก็หายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกลึกๆเข้านี่ก็คือเฮาเจนจาวนว่าเกิดพอออกมายาวนี่ก็เฮาเจนจาว่าตายเกิดตายเกิดตายปองนี่ก็เฮาเจนจาวนว่าเกิดพอเวียบไปแล้วนี่ก็เฮาเจนจาวนว่ารับเกิดรับเกิดรับนั่นใจว่าคือเฮาตัวลมถอยใจเข้าออกนั่นต่อถึงพอสุดใจตัวเดียวก็คือเฮามีปัญญาก็เผื่อว่าเฮามีตั้งหันคิดไว้ว่าตัวเฮาตั้งแต่ที่เขาต่อไปตินนี่เขาเป็นของเฮาอ่ะเออเฮาจีสั่งมันได้อ่ะเฮาบังคับมันได้อ่ะเอออันนี้ตั้งเตียนเฮาหันไว้เตียนเฮายามหันผิดเออแล้วก็พิจารณาผิดไว้น่ะเออเฮาสำที่ได้เอาตั้งหันจอบพิจารณาจอบตั้งหันจอบนี่เป็นสัมมาทิฏฐิความหันความเอ่อความเห็นจอบเนี่ยความหันจอบเนี่ยสัมมาสังกัปปะความพิจารณาจอบจอบในปองว่าอันเตอืมอันจอบอันนั้นน่ะประกอบอันจอบเบาจอบเนี่ยเป็นอันเตจอบเนี่ยเป็นอันเตเออจอบเนี่ยก็เป็นอันถูกอันมันเอออันจอบนั่นนี่ก็เป็นอันพิษนั่นน่ะเออปองว่าเฮาหันพิษหันเบาจอบหันว่ามันมีโตเออหันว่าเป็นตัวเฮาหันว่าเป็นใจเฮาเออหันว่าเฮาจี้สั่งมันได้เพราะฉะนั้นพอมาพิจารณาเจนจาตัวเอาตั้งแต่อันเฮาเอ่อผู้ความมาที่ว่าก็ตั้งแต่เฮาอยู่ในท้องอ่ะต่อถึงมาถึงวันหนึ่งนี่อืมถึงเมื่ออายุเก้าเดือนสิบเดือนมานี่ก็มันไข่ออกก็กะไหลออกอ่ะพอออกมาอย่างวันหนึ่งสองวันเก้าวันสิบวันมันไข่ใหญ่กว่าหัวที่ไรใหญ่อ่ะเออพอใหญ่มายาวนี่ก็กระโจที่ไรใหญ่นี่ก็มันใจง่ายๆเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเขาจึงเทศนาไว้ว่าชาติทุกขานั่นน่ะการเตียนเฮาเกิดมานั่นก็เป็นทุกขาเออว่ะก็เบอเป็นเวลาอยู่เก้าวันเก้าเดือนสิบเดือนนี่มันที่ทุกขาก็คือเพราะฉะนั้นเออเฮามานั่งภาวนานั่นสองชั่วโมงก็แต่มันขนาดเออพุทธเจ้าว่าต่างตายนี่วิโกว่ะพอมันไข่ตายมันตันหูโตซังอ่ะอันดีโกนั่นนั่นตานเฮาที่เกิดทางนั้นว่ะเออเป็นเก้าเดือนสิบเดือนก็ง่ายๆเนาะ จราตุขาเนี่ยผมใจเฮาติ้มปองใจว่าจะลาการเท่านั้นใจว่าหกสิบเจ็ดสิบเลยว่าจะลามใจเขาว่าเกิดมาวันก็เท่าแล้วเท่าเลยความเดียนอยู่ในท้องมันสำเป็นตุขาจือเนี่ยเป็นตุขาเพราะว่ามันจางอย่างจางไปเถอะเออเมื่อขยักน้อมอ่ะจึงที่ห้องให้ก็เปิดไข่กินน้อมเอ่อขยักน้อมก็มันยังไปจางลาเตอหรือเสียว่าโลไห้เนี่ยเออพอไห้พออะไรกินน้อมยาวเนี่ยพอกินไปแล้วสังขี้เหี่ยวอันนี้ก็มันจางลาดว่าเออเมื่อเลี้ยวขี้ไว้เออเจ็บปันผ่องลงมันก็มันบาดได้เออพอว่านอนเต็งขี้เต็งเหี่ยวเนี่ยมันตุขารู้เอออันเท่านี่นั่งย้ำเต็งขี้เต็งเหี่ยวเนี่ยยังก็พอเจ็บอ่อนน่ะเออก็เปื่อมันอยู่ยาบนะแหละมันจะที่ไห้เออมันจึงที่ฮู้ว่าอ่ามันเป็นสร้างอ่าเนี่ยเฮาไปกำโดยจึงที่ฮู้ว่าอ๋อมันขี้มันเหี่ยวเออเฮาจึงที่เปลี่ยนไปนั่นน่ะเอออันนี้วันหนึ่งก็ตุขาวันหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งก็ตุขาเดือนหนึ่งอ่ะปีหนึ่งก็ตุขาปีหนึ่งอ่ะก็เปิดพึกคอมพึกการอย่างก็พึกอย่างพึกไปพึกอูพึกหลาดเออตุขาเหมือนนั่งปีหนึ่งก็ตุขาปีสองปีสามปีต่อถึงเก้าสิบปีเออจะนี่อะไรของเรียนอะไรของกินอันเมียวลูกอ่อนเปิ่นกินใครเลยของเรียนเมียวลูกอ่อนเปิ่นเรียนอันนี้ต่อถึงมอเป็นบ่าวเป็นสาวมานี่ก็ตุขาเหมือนเป็นบ่าวเป็นสาวเออถึงเตะเตะนะหอโตเฮินเออสร้างครอบครัวมานี่ก็ตุขาเหมือนนังสร้างครอบครัวเออมีลูกมีหลานยังมันน้ำก็มีลูกก็มีหลานมีหลานก็มีเหรียญเออกันนี่ถึงที่อายุหกสิบเจ็ดสิบมานี่นี่มีหูก็ก่อยนกมามีตาก็ก่อยมัวมาเดี๋ยวยังถึงก็พอเปลี่ยนแล้วน่ะเออห้าสิบหกสิบก็พอเปลี่ยนมาลงหูก็ไข่นกมาลอยๆน่ะตาไข่โมมาลอยๆน่ะเขี้ยวไข่วางมาลอยๆน่ะเนื้อหนังก็เหี่ยวมาแล้วน่ะขนหัวก็หอกมาแล้วน่ะลุกก็อยากนั่งก็อยากไปก็อยากมาน่ะอันนั้นน่ะก็ฮ้องว่าจราตุขาเนี่ยน่ะพยาธิปิตุขาเนี่ยเป็นยอกาตั้งเจ็บตั้งไหมตั้งไข้ตั้งหนาวอยู่มันดีกินบานยอกาใจใจมันดียอกาชอบกินอ่ากินไปที่ที่นั่นน่ะอันไหนเหม็นเหม็นหัวบ่กินเอาก็สำหวานที่ชอบครอบตีตองอันว่านั่นน่ะเออหวานที่ชอบสำเจ็บตีโตนั่นน่ะเออคนเอาพอเป็นยอกาพยาธิเนี่ยอันไหนที่เปิ้นมันดีกินมันสำคัญกินเนาะต้องว่ายอกาใจใจไข่กินนั่นน่ะยอกาชอบก็ชอบกินเหย้ายอกาโตสำเป็นมาในโตนั่นน่ะเออยอกาเกาซี่ฮอกจำปกนั่นน่ะ เอออันนี้ก็เป็นแผนที่ลอกาคนที่มันอยู่ลีกินบ้านนั่นเนี่ยเอาไปตัวที่เสคานไปตัวที่คลินิกนะไปตัวที่โรงพยาบาลไปตัวที่ห้องยาก็เขาก็หันน้ำเนาะคนเป็นโยกาตั้งเป็นเป็นซื้อของถึงที่มรณะปิตุขาเนี่ยตายก็เป็นทุกข่าวอ่ะที่บอหลันเยียวบอหลันน้ำหูน้ำตาบอไหลคนที่ตายนะแต่ว่าตายง่ายๆส่วนมันที่ตายก็เป็นทุกขะทรมานขันใจเต้ๆเออกันนี่ปิเยหิวิปโยโกทุโขมะโกเนี่ยว่าอันเฮาหักเฮามักเฮาเสือกอันว่าง่ายความกำมันผาดเรียกว่าสัมผัสตายว่านี่ก็เป็นทุกข่าวเออผาดเรียบนั่นก็อยู่ไกลกันนั่นนะผาดตายก็ย้ำตันใหญ่เดี๋ยวพอตายนั่นนะเออนี่ก็เป็นทุกข่าวอันเฮาหักนะอาปิเยหิสัมปโยโกทุกโขมะโกนี่ว่าอันโกนที่เฮามันก็หักก็มักก็เสือกนี่สำได้หันกันได้อยู่จำกันอยู่ที่ที่อันนี้ก็เป็นทุกข่าวอ่ะเอออันไข่ไรสำไรก็เป็นทุกข่าวอ่ะเอออันไข่ไรสำไรนี่ก็เป็นทุกข่าวอ่ะเอออันนี้เป็นทุกขสัจจานี่ว่าเออเพราะฉะนั้นอันเฮามาวนทัดสางตัวตั้งแต่ชื่อโอต่อไปกินนั่นถ้าว่ามันเป็นของเฮาเตะมันโลเป็นน่ะทุกขาน่ะอย่าไปหือมันเทาอ่ะคือมันหนุ่มไม่เหมือนหนังอายุสิบสี่สิบห้าเอออย่าไปมันมีหลองตั้งตุขาขันใจอย่าไปมันมันมีน้ำหูน้ำตาสังเพราะว่ามันเป็นของเฮาเตะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่แหละสองที่ว่ามันเป็นทุกขาไปเพราะฉะนั้นอันที่เฮาพิจารณาโดยในตัวตนเดี๋ยวมันใจของเฮาเตะเออก็กะมันปึงอิงโจข้าวเออพอเขาเอามันเหตุการณ์ดีก็มันก็ที่ไรดีเหตุการณ์ให้ก็ที่ไรให้อ๋อกายสุจริตนั่นน่ะวจีสุจริตมโนสุจริตนั่นน่ะอ่าเจนจาตังดีอูจาตังดีเหตุการณ์ตังดีเอออันนี้พอเขาอ่อนมันเฮ็ดดีก็มันก็ที่ไรดีว่ะเออมันเป็นใจอ่อนโหอ่ะก็ใจเฮ็ดซอบหลาตัวเฮ็ดนี่ก็ใจเจนจาว่อนลองตังดีชอบสำไรหลาดตังดีการก็สำเฮ็ดการดีเนี่ยจะนี้เป็นกู้สรณาวุญอันใหญ่ติเตวะเอออันนี้อันเฮามาเฮ็ดอยู่เมื่อเหลียวนี่ก็มันก็ไข่จับกันอยู่อันเฮามาเฮ็ดการดีเนี่ยเออเอาตั้งแต่ในตานะศีละภาวนาวิปัสสนานั่นอันนี้ก็ได้ว่าเป็นการดีเออเตียนเฮาได้เฮ็ดเพราะฉะนั้นเฮาเกิดมา เอ่อ นี่นี่ก็เฮามีเส้นทางเดิกเหมือนนางพุทธเจ้าว่า คือลาแปดลองตั้งอกุศลตั้งเสียงที่อันเก่าเอ่ออันเฮาเลยยามเฮ็ดผิด ยามลาดผิด ยามพิจารณาผิดไว้นั่นคือปล่อยให้ลาวะ อกุศลอันใหม่ที่อันย้ำไปเจนจาเตือนนั่น ที่อันย้ำไปลาเตือนนั่นที่ย้ำไปเฮ็ดเตือนนั่นนี่ก็คือลาไปแล้วว่าอย่าไปเฮ็ดว่าเพราะมันเป็นตังเบิกตังเลิงตังอันดีนั่น กุศลนาบุญอันใหม่นั่นนี่ก็คือคัดใจคือเจนจาคือไรวะคือลาดคือไรวะคือเฮ็ดคือไรวะ กำนี้กุศลเก่าที่อันเฮายามเฮ็ดไว้ยามพิจารณายามลาดยามกันได้เฮ็ดไว้นั่นนี่ก็คือไป ปาไว้อยู่เสๆว่าปล่อยว่าลองกันตังอันดีนั่นน่ะอันเก่าก็ยาวอันใหม่ก็ยาวมันดีเอามาเจนจาวนว่า มันแดดีเอามาเจนจาลาดว่ามันดีเอามาเจนจาหือเฮ็ดว่า เอ่อเพราะฉะนั้นในหลักการของพุทธศาสนาของเฮานั้นนี่พุทธเจ้าเฮาเทศนาธรรมไว้ว่า ในวุนกิริยาวัตถุสิบนั้น อันนี้ก็อันเฮามาจ้างตือกรรมภาวนากันอยู่นี่ก็มันก็ ที่เรียกว่ามันก็ปาทั้งสิ่ง เอ่อในหนึ่งนี่ก็ทานะมยะ ตานะมยะ ตานะมะตานะมยะนั่นก็คือว่าการหือตานว่าการหือตานนี่มันมีอยู่หลายจำปก สองจำปกว่า หนึ่งตาในปรมัตถะว่าหนึ่งอันเฮาไล เอ่อตานโดยเงินโดยคำตานโดยวาโดยแห้งว่านี่ก็เป็นตานาเหมือนกันว่าเอออันเฮามา แอดการตลาดอยู่มาเลี้ยวก่อ เอออันเฮาเลยเอาขันธาดังหาวนั่นยกถวายตานให้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า เอออันนี้ก็ห้องว่าทานะ ไม่ยาบ เออ นั้นก็อัน <coughs> ได้รู้ได้ต้านไว้ โดยอาหาราตั้งกินเอออันที่บันไดมาเขาจ้างตือปฏิวัตินั่น ว่าอิดว่าน้ำ ตั้งแต่ลอยแต่พันแต่หมื่นไปสนั่น อันนี้ก็ห้องว่าเป็นการหือตานว่ะ เอออันนี้ห้องว่า ทานะไม่ยาวะ ห้องว่าตานนั่น สองเนี่ย ปฏิทานะไม่ยาวะ เออ ในปฏิปฏิทานะไม่ยานั้น การเฮาตานก็คือเฮาหมออุทิศส่วนบุญกุศลว่าเหมือนนั้นเฮาไก่เฮ็ดนั่นน่ะเออเฮาตานเนี่ยก็เออคือพัฒนาเอาเนอ เออคืออนุเออคืออุทิศนาบุญถึงป่อถึงแม่ถึงปีถึงนอก ถึงอ้อยก่อมีสวยเขาเอออันที่เขาเลยลู่หายตายไปนั่นบางก็มันป้อนน่ะไปเป็นเพศอ่ะไปเป็นสังกบหมู่ เออไปเป็นเพศไปเป็นอสุรกายซะนี่ เออใจก็เขายังตึกเป็นเทวบุตรเทระเทวราเนี่ยมันยังตึกเป็นเทวบุตรเทวราอันจันต่ำอยู่เออพออุทิศนาบุญไปถึงนี่นี่พอว่าเขาสาธุอนุโมทนาเอานี่ก็เขาก็ปล่อยมาทุกขาในการอุทิศอุทิศนะอันนี้ในอุทิศในการตานของเราตอนนี้อุทิศในการอันเราแรงมันหนังตะลานะเดี๋ยวก็ไหว้เสียเฮาหนังอาตุตราวิปัสสนาไปยาวนี่ก็เออเฮาก็ซองปันถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาเออได้สั่งพี่น้องเสือเคอเฮาได้สั่งอ่าสัพพสัตว์ทั้งหลายได้สั่งอันเฮาเลยตั้งใจฆ่าตายก็ดีไม่ได้ตั้งใจฆ่าตายก็ดีมันเฮาเจ้ากรรมนายเวรนั่นอันนี้ก็เป็นการอุทิศอันหนึ่งว่าการนี้สามาเนี่ยอนุโมทนามยาอนุโมทนามยาเนี่ยเหมือนนางเปิ่นตานก็ดีเฮาตานก็ดีว่าคือมีอนุโมทนาเออเฮาโหมโจมจอมเปิ้นนั่นน่ะอ๋อเปิ้นก็ตานก็สาธุโหมโจมจอมเปิ้นน่ะเปิ้นมีเจตนาเอ่อขาวใสได้มาล้อมติบล้อมตานในที่อันเฮาได้มาเป็นป่อศีลแม่ศีลเป็นภิกขุสมณเณรนั่นนี่ก็อันเฮาเป็นภิกขุสมณเณรเนี่ยเป็นป่อศีลแม่ศีลเป็นอุบาสกอุบาสิกานั่นนี่ก็เฮาสาธุโหมจมจอมเปิ้นแม่สังถึงว่าเฮาหลาดออกชอบนี่ก็ใจเฮาบ่หมุนบ่เปียวไปหันเปิ้นเลยมารู้มาตานนี่ก็ผู้จักอนุโมทนาวะผู้จักผมผมจมจมจอมเปิ้นวะอันนี้ก็ปองว่าเป็นอนุโมทนามยาวะเอออันนี้การเอ่อเปิ้นในรู้ได้ตานก็เฮาเจ้าอนุโมทนาจอมเปิ้นได้สั่งอันเปิ้นมันหนังตารางได้มาเฮ็ดการตารางนั่นนี่ก็เฮาก็โจมจอมเปิ้นอันที่เปิ้นได้มาเฮ็ดนี่ก็อันนี้ก็เป็นการอนุโมทนาอันหนึ่งของเขาวะกำนี่สีมาเนี่ยศีลมยาวะศีลมยานั่นอันเฮารักษาศีลนั่นเอออันนี้มันว่าลองตานะศีลนั่นน่ะเออการตานะน่ะมันที่ให้ถึงเฮาวันนาทาปายมาน่ะมันที่ให้ถึงเฮาอ่ามีหลองตั้งหมากมีดีเปลี่ยนในโลกีสัมปติได้สังโลกุตระสัมปติได้สังกันในห้องว่าในตอนการตานะก็นี่ในตอนการศีละเนี่ยศีละมยาเนี่ยการรักษาศีลว่าเอออันการรักษาศีลนั้นเฮามาเลยรักษาศีลเพราะว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกานี่ก็เฮามีศีลเก่าเอามาเอาศีลแปดศีลเก่าเออพอเป็นภิกขุสมณพอเป็นสมณเณรนี่ก็พอตีแก็บมันมีสิบหนึ่งพอกองกว้างนี่มีอยู่ปากปลายพอเป็นภิกขุนี่ก็อันนี้ก็พอตีกว้างมันเตๆนี่ก็มีอยู่สองปากสาวเจ็ดเออพอเป็นแม่ขาวนี่ก็ตีแกบมันนี่ก็มีศีลสิบเหมือนสมณเณรเหมือนกันนะพอตีกว้างมันก็มีปากปลายเหมือนกันนะแม่ขาวก็ เอออันนี้เป็นผู้มีศีลว่าอันนี้เฮามารักษาศีลว่าการนั้นรักษาศีลนั่นเนี่ยมันที่อ่อนเฮาเป็นควันขึ้นว่าเกิดมาตั้งหน้าพอเฮากรรมดีนี่ก็ที่ได้ไปเกิดเมืองสวรรค์ว่าเอออันนี้ในการเฮารักษาศีลนั้นอปาจยนะมยาวะความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าผู้จักตีแต้มตีสูงว่าผู้จักผู้ใหญ่คอนโดงว่าตัวเจ้าเก่าเป็นสังเออตัวเจ้าเก่าในถูกที่นอมเปิดห้ามนอมห้าเนี่ยเออพออายุอาสาเฮาเกเรเปิ่นนี่ก็เฮาลงหมอนอมเปิ่นว่า